ไหนพันอะไรพี่
ก้านยาวป่ะ
ครับ
หมอนทอง
อ๋อเหรอ
ก้านยาวครับ
ก้านยาว
มีก้านมีหมอน
อ๋อ
โอ้หอมเนี่ยหอมไปถึง
นี่ รับประกันคุณภาพไหมขายตลอดปี
มีตลอด
มีตลอดไป
เออ
<laughs> เติมให้ไง พี่โลเท่าไหร่
ก้านยาวโลละสี่ร้อยบาทครับ
เนี่ยนะฮะ
ทั้งลูกครับผม
ทั้งลูก
อ๋อ
หมอนทองสองร้อยสี่สิบบาททั้งลูกครับผม
อืมนี่มีแบรนด์เขาเองเลยนะเนี่ย
อ่าฮะ
ได้ครับ
เออนะ ลูกหนึ่งนี่กี่โลพี่ได้
ไม่รู้สิ
สองโล
ลูกนี้สองโลกว่า
ลองดูก่อน
เก้าร้อย
ซื้อไปฝากแฟนไหม
ไม่
แฟนนายกินไหม
กินแต่ไม่มีตังค์
ดูพี่แกดูพี่ดูพี่ดูพี่แกชอบ
แล้วแล้ว ใช่ อันนี้มันพันอะไรพี่
อันนี้หมอนครับพี่แก่นี่หมอนครับ
อ๋อ อ๋อ
ดูพี่เขาชอบแบบ
ใช่
ง่ายมาก
พี่เขาบอกว่า กว่าจะได้ขนาดนี้เสียนิ้วมาหลายหนแล้ว
ครับ
เลือดออกมาหลายที่
ธรรมดาเลือดครับ
ธรรมดาทำไม
<laughs>
ไอ้ทุเรียนไม่มีเลือดไม่เก่งครับ
อ่
อ่า
กว่าจะเก่งต้องมีดฟันกำมือเขาวิ่งเข้าโรงพยาบาลครับ
า อย่างเงี้ยอ่าใช่
อ่าต้องมีเย็บบ้างนะ
มีครับต้องมีแน่นอนครับผม
อันนี้คือจริงๆนะผมก็เคยเคยเคยคุยกับคนที่เขาเก็บขนุนอะแล้วเขาจะต้องแบบคว้านขนุนดูอะมีดสะบัดอะโอ้โห
ต้องมีครับเพราะว่าเราทำงานนาน
อย่างเงี้ย
ถ้าทำแล้วเลิกเลยแป๊บเดียว
อืม ครับอืม
แต่ถ้าทำตลอดนี้มันต้องเจอ
ต้องเจอฮะ
ใช่
เขาบอกว่าต้องทำให้เป็นเรื่องปกติไงเราถึงจะ
มันเป็นเรื่องปกติครับมันปกติอยู่แล้วครับ
อ๋อแล้วพี่ขายตรงนี้มานานยังไงพี่
ตรงนี้ประมาณสิบปีครับ
ตรงนี้เลยนะสิบปีเลยใช่ไหมฮะ
น่าจะ ใช่ก่อนน้ำท่วม ก่อนน้ำท่วม
อ๋อ
ก่อนน้ำท่วม
แล้วนี่คือพี่ขนุนทุกลูกคือพี่จับมาเองคัดมาขายเองเลยใช่ไหม
ครับ ทุเรียนทุกลูกพี่จับอ่าพี่คัดเองทุกลูกครับ
อ๋อ มีเพจส่วนตัวไหมเนี่ยมีใช่ไหมผมเห็นอยู่
พี่พิมพ์คัด มีครับเพจอุ้ยออนทุเรียนทองนี่ไม่ใช่ฮะ
อ๋อไม่ใช่นะ
เพจครับอุ้ยออนทุเรียนทองครับอุ้ย
เพจ อ๋อนี่เลยนะตามร้านเลย
อุ้ยออนใช่ครับอุ้ยออนเข้าไปดูเพจเลยครับผม
อ๋อ คือสนใจก็เข้ามาหาพี่เขาได้
ได้เลย
ออนไลน์ได้ไหม
ได้เลยครับ
สั่งแบบออนไลน์
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่ะ
นะฮะ
มีบวกค่าจัดส่งไหมหรือว่าแล้วแต่คุยกัน
อ่าแล้วแต่แก
ค่าขนส่ง
ใช่แล้วแต่มันอยู่
อ๋อเออ
ขึ้นอยู่กับระยะทาง
เอ้ยแต่เก่งอย่างนะพี่นะ
ใช่ใช่แล้วแต่
เรื่อง
คือถ้าเราปอกเงี้ยเรากินอย่างเงี้ยพี่เขาจะรู้ไง คือเราจะรู้อะแต่ว่าสมมุติว่าเฮ้ยเราอยู่จันทร์เอ้ยเราอยู่แบบต่างจังหวัดอะ
แล้ว อ่า อ่า
เราสั่งพี่เขาอะแล้วเราจะรู้ได้ไงอะใช่ไหมสุดยอดเลยอะ
ได้ ได้ครับได้ได้สั่งได้
เราแล้วอย่างนี้คือหลักยังไงพี่ต้องคุยกันก่อนเหรอว่าเอ้ยพี่อยู่ไหนกี่วันถึงอะไรถึงใช่ไหม
อ่าตอนนี้ก็คือ
เราไปกินเลย
เออ
ต้องเดียวกับแอดมินนะครับผมว่าเขาจะว่าต้องการเนื้อไหนกินประมาณไหนถึงที่นู่นแล้ว
อ๋อ
ก็ดีลกันนะครับ
ก็จริงแล้วก็ต้องถามเรื่องเนื้อก่อนว่าพี่จะชอบเนื้อแบบไหนใช่ไหมแล้วพี่อยู่ไหน
อ่า แบบต้องการอยู่ไหนตรงไหน
แล้วก็ระยะการเดินทางอะกี่วันก็คำนวณ
เราก็จะกะระยะการเดินทางให้ระยะเวลาของทุเรียนให้ว่าเออประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า อ๋อ สุดยอด คือพี่รับประกันพี่เขารับประกันคือ เอานิ้วเนี่ยจิ้มให้เลือดติดเสร็จแล้วก็ติดไว้หน้ากระป๋องเลยว่ารับรองว่าของแท้
คนนี้ครับคน
<laughs>
กับมิววิ่งครับฉายากับมิววิ่งอ่ะ
แต่ขายมาเป็นสิบปีอ่ะ
ดู ดูนิ้วยังครบอยู่หรือเปล่า
เออเราต้องต้องไปส่องดูต้องไปส่องนิ้วดูนี่นะฮะ
ครับผม นี่มือหนึ่ง
ขออนุญาตฮะเอาฮานะ
อันนี้มือที่หนึ่งครับมือหนึ่ง
มือหนึ่งมือ
อีกมือหนึ่งอ่ะขาด
<laughs> เมีย อ่าอ่านี่เดี๋ยวอ่ะขออนุญาตครับ นี่
นี่นี่ตามนี้นะ
นี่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 นะฮะอันนี้
อุ้ยอ่อนทุเรียนสิบปี
ใช่สิบปีอยู่อย่างนี้ขายอย่างนี้สิบปี พี่แล้วสิบปีก่อนกับสิบปีเนี้ยราคามันแตกต่างกันเยอะไหม
แตกต่างกันมากครับ
มันแตกต่างเพราะอะไรพี่
ผมว่าการครองชีพนะ
อ๋อ
ค่าเงิน
ค่าเงินพี่เนาะเออ
ค่าเงินการลง ทุกอย่างมันก็ต่างครับน้ำมัน
ครับผม อืม
สมัยผมขายแรกๆโอ้ยขายไรๆหัดขายเนี่ยทุเรียนซื้อขายโลยี่สิบยี่ห้าบาทเองหมอนทอง
ป้าดเราทำไมเราไม่มีโอกาสได้ย้อนเวลาไปขนาดนั้นนะ
เมื่อยี่สิบกว่าปีหรือสามสิบปีที่แล้ว
เอ้ยพี่อย่าว่าเลยเนาะทองสมัยก่อนยังบาทไม่กี่บาทเองเออ
อ่าก็ครูก็กี่บาทสี่สาม
ทอง
เนาะก็ต้องคุย
สี่สี่พันกว่า
อันนี้จะสามหมื่นใกล้ร้านทองใช่ไหม
เออเนาะ เออไหม
ผมมาอยู่เยาวราชแรกก็ยังยังเต็มที่แค่แปดพันกว่าบาทเอง
อืม
ทองใช่ไหม
ตอนนี้ล่อไปสามหมื่นครับ
อ๋อนะ
ใช่ไม่รู้ว่ามันสามเท่าปะสองเท่าหรือสามเท่า
โอ้โห
สามเท่าคูณสาม
ใช่
สามเท่า
สามเกือบสี่
สี่
สามเออ
สามเกือบสี่ครับผม
เกือบสี่นะ เออฮะพี่แล้วมันสองพันเนี้ยมันแตกต่างไงกันอะ
ก้านยาวเขาจะหวานมันนะฮะรสชาติเขาจะหวานมันครับ
รสชาติอะ หวานมันอ๋อ
ก้านยาวหวานมัน
หมอนทองจะหวานแหลมนะครับ
อ๋อ
คือก้านยาวถ้าเป็นอะไรอะไรก็คือมันจะเข้มข้นเขาบอก
มันจะอะไรมันจะเข้มข้น
เข้มข้น
ตก
รสชาติเขาจะเข้มข้น
ตกลงเราคุยเรื่องทุเรียนหรือเราคุยเรื่องกะทิครับมีเข้มข้นด้วย
จริงรสชาติเขาจะเข้มข้นนะครับ
<laughs> รอได้
จะละมุนฮะ
ก็
มัน
ถ้าใครอยากลองอะเนาะก็กิโลละสี่ร้อย
สั่งออนไลน์ได้เลย
ใช่ใช่
ได้ครับได้เลย
ลูกหนึ่งก็เก้าร้อยอะเฉลี่ย
ไม่แล้วแต่ขายเป็นเนื้อครับเข้าไป
แล้ว
เออ
ในเพจจะมีราคาอยู่ฮะ
อืม
อ๋อ
อันนี้นั่นนะเขา
เพราะบางทีราคาอาจจะโดดขึ้นโดดลงในแต่ละวันนะเนาะ
แต่ตลาดครับ
อ๋อแล้วแต่ราคาทองขึ้นลงใช่ไหม
อ๋อครับผมเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> นะเออหนุกดีอ่ะ
ใช่คือว่ามันเป็นธรรมชาติไงแล้ว
อืม
อ่า
ใช่
แล้วคนคนเนี่ยเขา
ใช่
อืม
เป็นแบบว่า ปกติอยู่แล้วก็ต้องมีการกินมีอะไรเงี้ยพวก
ทุเรียน
ได้
ผลไม้
นี่ครับมันเป็นอะไรที่มันปรุงแต่งไม่ได้มันจะใส่ชูรสใส่น้ำปลาถ้าคุณต้องการเค็มคุณใส่น้ำปลามันไม่ใช่ครับเขาอร่อยตัวของเขา
ฮะ อืม อืมอืม
ครับ
อ่านี่พี่พูดถูก
นี่ไม่มีใครสามารถจะทำให้เขาอร่อยได้
เออลืมเราลืมคิดถึงเรื่องนี้เลยนะ
คือ คือสิ่งที่เขาจะอร่อยก็คือคนหนึ่งคนต้องเป็น
อืม
เป็น รู้จักจริงๆ
อืม
การบำรุงรักษาการใส่ปุ๋ยแบบไหนยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถึงจะว่าคนจะ อ่าใส่ใจแต่เรื่องใส่ปุ๋ยผมไม่เกี่ยวผมอยู่ปลาย
อ่า
ผมอยู่อ่าปลายทางแล้ว
<laughs>
อ่าอ่าใช่
อ่า
ผมต้องรู้ว่าอ่าลูกเนี้ยออกมาแต่ละลูกในลูกนึงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันบางทีมีแข็งมีนิ่มเราก็ถ้าเราจะเป็นพรีเมียมเราก็เอาสิ่ง
ประสบการณ์
ที่อร่อยให้ลูกค้า
อ๋อ
เรากินนานเอาน้อยแต่เรากินนาน
ครับ ครับ
ทุกอย่างต้องเอาใจใส่และใส่ใจ
เอางี้ดีกว่าไหนๆเรามาคุยกับเขาละเดี๋ยวให้เขาสอนเทคนิคการเลือกทุเรียนดีกว่า
เออ เออ
ว่า จะให้ให้สละเวลาสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยหลังจากที่เขาว่างๆนะว่าแค่อยากรู้ว่าพี่เออ
อ่าอ่า ดูว่างดูว่างไหมล่ะดูว่างไหม
ไม่แค่เราอยากรู้ไงว่าเอ้ยทุเรียนเนี่ย
ลูกนี้
สุกไม่สุกเสียงมันเป็นยังไงถ้ากรอบเนื้อกรอบเนี่ย
เออ อ่า ใช่
เสียงจะเป็นยังไงถ้า
แล้วถ้าเกิดเอาแบบเอาไปกินเลยจะสิบ
เออ เออจะ
จะแบบนี้
ใช่
แต่ถ้าเกิดจะเอาไปเอาไปสองสามวันแล้วค่อยกิน
เออจะต้องเลือกแบบไหนอะไรเงี้ยเหมือนแบบส่องตาปลาว่าปลาใสเออ
ก็ อ๋อ
เออ
ตลาดสดเหรอ
อารมณ์งั้นอ่ะใช่ นะ
เข้าท่านะ
พี่เอาขอเกร็ดความรู้สิบวิเลย วิธีเลือกทุเรียนเลยพี่มา
หนึ่งครับ
อ่าครับผม
รูปทรงฮะ
รูปรูปทรง
รูปทรง
รูปทรงรูปทรงก็คือจะไม่แต่ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผม
อ่านะฮะ อ่าอ่าอ่า
อ่าครับ
จะไม่เอากลมมาก จะเอายาวๆครับ
จะเอายาวๆนิดนึง
เปลือกเปลือกหนาๆนิดนึงอ่า
ทรงยาว
เปลือกหนานิดนึง
ๆแบบไหนพี่
ตัวนี้
อ๋อ
อ๋ออันนี้ยาว
เปลือกหนาๆครับ
เพราะว่าอะไรพี่
หนามแก่ๆหนามคือหนามข้นๆเหมือนใบไม้ครับ ถ้าปลายมันอ่ะเห็นใบไม้ไหม
ๆอ๋อ
เออ
ต้นโคนโคนโคนของกิ่งมันอ่ะมันจะ
ครับ
มันจะแก่กว่าใช่ไหมมันจะออกดูตามสีใบไม้ครับจะเข้มเข้มเข้มใช่
มันจะ เข้มๆหน่อย
อืม
น้ำหนัก เบาพอหน่วงกับสมดุลกับลูกของเขา
น้ำหนักเบา
ครับทุกอย่าง
ความพอดีของลูกไงพี่ คือคือดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าที่แบบจะต้องหนักเกินไปหรืออะไรไปอ๋อ
ถ้าดูหนามมันหนามสวยบางทีมันทุกวันนี้เขาก็บุ้งตรงละคนฉีดสีให้หนามแก่ก็มีเยอะตอนนี้เทคนิคที่สอนเขากับคนตัดก็อีกอย่างนะครับ
อ่าอ๋อ ครับผม
ทุกวันนี้มันไม่เหมือนคนเราไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ครับผมอ่าแล้ววิธีวิธี
แล้วตอนนี้มัน
เคาะวิธีอะไรยังไงพี่เอาแบบคร่าวๆนิดนึง
เพราะครับ อ่า
มีไหม
เขาเถียงครับ
อ่า
ทุเรียนสุกอ่ะเขาจะโป่ง
โอ้
จะโคกๆเพราะ
ครับ
อ่า
ว่าเปลือกเขาอ่ะตอนดิบอ่ะ
ฮะ
เนื้อมันจะติดเปลือก
ครับ
อ๋อ
มันก็แน่นเหมือนกับ
อืม
พอเขาเริ่มสุกเขาก็ยางเปลือกกับเนื้อจะห่างกัน
ครับ
ครับ
เข้าใจละเอางี้ง่ายๆสั้นๆอยากกินทุเรียนอร่อยทักหาพี่เขาดีกว่า
เข้าใจละ
ได้
ไม่ต้องมานั่งเคาะกันเอง
เออไม่ต้อง
ก็ต้องลองครับทีแรกต้องลองก่อน
ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
ต้อง
เออ
พี่
ลองหลายๆร้านหลายๆทำวิธีการ
พี่พี่แกลองมาสิบปีแล้ว
ลองมาสิบปีแล้วนะฮะ
ผมขายนี่ประมาณสามสิบแล้วครับ
สามสิบแล้วนะฮะ
อายุ แต่ตรงตรงเนี้ยสิบปีครับ
อ่านะฮะก็อุ้ยออน นะไปตามเพจเขาได้
ครับ
สามารถส่งได้
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทยครับ
ทั่วประเทศนะฮะอ่ะโอเค
ต่างต่างประเทศก็ส่งได้
ได้ต่างประเทศส่งแล้ว
ได้ครับใครสนใจติดต่อ
ได้ลาว ลาวเวียดนามอะไรเงี้ย
อ๋อใช่เราก็คิดไปไกล
สนใจติดต่อให้ทำต่างประเทศผมก็รับครับเออ
อ๋อครับผมได้ครับ
ผมมีทีมงานครับ
เพราะว่าเพราะว่าสมัยเนี้ยมันโลโลจิสติก ระบบขนส่งมัน
ใช่โลจิสติกมันง่ายใช่ไหมจะทางเรือทางรถทางอะไรก็ได้มา
มันง่าย เราเราเราไปไหนไม่ได้แล้วแหละ
ใช่นะฮะ
เพราะฝนตก
<laughs>
ดูพี่เขาปอกทุเรียนเนี่ย
เออเออนะฮะ
พี่ผมก็ทำอยู่นะผมเลิกผมก็ทำอยู่ส่งอยู่แต่ไม่ใช่ของผม
ฮะ
อ๋อไม่
คือผมก็มีนายจ้างอยู่
อ่า
ทำไป
อ๋อ
มี
อเมริกาครับออสเตรเลีย
อ๋อฮะ
เพราะว่า
นี่
ทุกวันนี้มันต้องแบบว่า มันต้องครบมันต้องครบ
รถ ใช่ใช่นะฮะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ครบมันก็
อือฮึ
มันก็ นิดนึงอ่ะยากนิดนึงอ่ะ
ครับ นะฮะเราก็
ลูกพี่ดึงถอยหลังผมหน่อยพี่ต่อมาเชือก มันไม่ครบครับคือเราอ่ะ หาเงินไง
อ่าเราต้อง
เรามีโอกาสทำเราก็ทำเราก็ได้เรียนความรู้
ครับ
อืม
อืมอ๋อคือห้ามโดนน้ำใช่ไหมพี่หรือยังไง
ก็โดนได้แต่เราไม่ไม่ไม่ค่อย
อ๋อผม <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
ดีกว่า
ไม่ควรไม่นั่นดีกว่าใช่ไหม
ไม่ควร
เพราะว่าผมกลัวเหมือนแบบเงาะไงแบบเวลาแบบรดน้ำเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันจะฝ่อมันจะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันโดนน้ำ
ไม่ครับ
อ่า อย่างนี้นี่ พี่ให้คะแนนหน่อยดิพี่เนื้ออย่างนี้นี่พี่ให้กี่คะแนนเนี่ย
คะแนนที่ผมแก่อยู่นะครับ
อ่า
เดี๋ยวออกมาดูก่อน
หนึ่งถึงห้า
สี่จุดห้าตัวนี้ครับสี่จุดห้า
สี่จุดห้าเลยนะ
สี่จุดห้า
เออแต่สวยสีสวย
สี่
อันนี้คือคือเก็บเก็บไว้ในตู้เย็นหรือข้างนอกได้อีกถึงเย็นถึงพรุ่งนี้เช้ายังได้เลยนะ
เป็น น่าเป็นสามสามวันสี่วันได้ไหม
ไม่
ได้ตู้เย็นนี่
เนาะ
ได้
ได้เลยสีเป็นอาทิตย์นะครับแต่ตู้เย็นเอาไว้
เป็นอาทิตย์อะ
อืม
กินได้
เพราะว่าผมไม่ที่ที่แรกผมบอกจะเป็นอาทิตย์แต่ผมไม่กล้าที่จะ
อ๋อ
การันตี
ทีนี้เก็บการเก็บรักษา
เออ ครับอยู่ที่การเก็บรักษาเนาะ อืม
จะใส่มันนะ มันเก็บใส่เยอะ
เอานะผลสุดท้ายเราก็มาเดินเล่นแล้วเราก็ได้ มาชมทุเรียนแล้วก็วิธีปอกเอย
อ่า ต่อไปเราอาจจะทำเป็นช่องทุเรียนก็ได้นะ
นะครับ ได้ครับ
ว่าไหม
โดยให้พี่อุ้ยกับพี่ออน
เป็น
มาเป็น <laughs> วิทยากรพิเศษของเรา
ได้เลย
ได้เลยวะ
<laughs> ได้เลย เออ
พร้อมครับ
นะ
ของไอ้สามกล่องอ่ะของไอ้คุณอุ้ยสี่กล่อง
วันหนึ่งขายกี่โลพี่หรือขายหมดเลย
วันหนึ่งอยู่ที่นะครับช่วงนี้อยู่ประมาณสามร้อยครับกลางๆครับ
สามร้อยโล
บวกลบคูณหาร
สามร้อยโล
เดี๋ยวนะถ้าผมเอาคิดกลมๆนะก็คือกิโลลูกลูกหนึ่งสามโลเฉยๆนะ
เอางี้ดีกว่าเอาเนื้อวันหนึ่งครับ ขั้นต่ำอย่างไม่ได้วันหนึ่งห้าสิบกิโลเนื้ออ่ะ
เนื้อห้าสิบกิโล
อย่างต่ำครับอย่างไม่ไม่ได้ขายเลย
ยังไม่ได้ขาย
ขั้นต่ำครับขั้นต่ำ
โลละเท่าไหร่นะ
สุดยอด โล
เพราะเนื้อล้วนนะครับมันก็มีพันแปด
พันแปด
มีหลายราคา
มีหลายราคา
แล้วแต่เกรด
อ่า
สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดแล้วแต่เราจะขายบางทีเราก็ลดแลก
ครับ
อ้าว
แจกขายครับมา
อ๋อ
เราไม่อิง
<laughs>
อยากอยากแจกก็แจก
แต่ว่า
เออ
เออ
ก็แล้วแต่ครับช่วงนี้
เออ
แล้วแจก
หากันยากเราเข้าใจครับ
ไม่แล้วถ้าเกิดช่วงที่พีคๆอ่ะ กี่กี่ร้อยพี่กี่ร้อยโล
ก็ตามราคาตลาดผมไม่ได้ขายบวกอะไรมากมาย
ไม่ไม่ไม่คือแบบ
พีค
ขาย
กำ
สุดก็เนี่ยตอนนี้พีคสุด
ขายขายขายสูงสุดได้กี่กิโลครับ
สูงสุดสูงสุดวันหนึ่งครับร้อยกว่าโลนะ
ใช่
ร้อยกว่าโล
เนื้อร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
ก็ง่ายๆก็คือว่าถ้าทางลูกเนี่ยก็คือสามร้อยโล
ปลาเนื้อทุเรียนประมาณสิบเข่งครับห้าร้อยกว่าโล
สิบเข่งเนี่ย
สิบเข่งห้าร้อยกว่าโล
ที่หน้าร้านนะ ไม่รวมกับทำส่งนอก
ประมาณเนี้ย อ่า
แต่หน้าร้านอย่างเดียว
หน้าร้านสิบสิบเข่ง
สิบเข่งเข่งหนึ่งเข่งเนี้ยหลัวหนึ่งประมาณห้าสิบกว่าโล ต่อเข่ง
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกว่า
เออ <laughs>
ครับ
แต่แต่
ได้ครบยังใส่สี่กล่อง
เออ
แต่มันก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร
เมื่อกี้อะไร
มันมีเสียมีเน่าไหม
เขาก็ต้องคำนวณมาเขาไม่เขาเลือกอยู่เขาเลือกมาก่อนอยู่แล้ว
มีความเสี่ยง
ไม่ไม่มันมีอยู่แล้วมันเลือกยังไงก็พลาดครับ
พี่ อ๋อต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อความเสี่ยงมีใช่ไหม
มีแน่นอน
มีแน่นอนทำอะไรก็ต้องมี
มีแน่นอนไม่ต้องถามไม่มี
เอ้ยอย่าบอกว่าแบบ
ทุกอย่างไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
จะบอกว่าบางลูกที่พี่ถือถือมาบางทีอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างใช่ไหม
มีบ้างเกือบทุกลูกนั่นแหละมีบ้าง
มันจะมีแมงมีอะไร
อ๋อ นี่ไงอย่างนะตั้งเข่ง
มีแน่นอนครับ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ธรรมชาติแต่มันเป็นเปลือกก็ไม่เป็นไรเนื้อมัน
อ๋อแต่ถ้าถ้าโดนเนื้อมันก็
อืม
ลูกค้าก็นั่นอีกแหละ
อืม
มันอยู่ที่เทคนิคการขายทุกอย่างครับ
ครับผม
ใช่เพราะว่า
อ่า
ฮัลโหล
ไอ้ว่าพี่พี่เขาแบบว่า
อ้าวในหมวกไม่เอาไม่ใช่เหรอ
นะ
แจ๋วว่ะ
เออ
เอาเหรอชีผายละเออเดี๋ยวพี่ส่งเอาลูกอ่ะโอเคโอเค
เปิดเปิดโลกอีกทีนะ
อืม
วันละ
โหมันเป็นร้อยโลอ่ะวันละเป็นสิบเข่งอ่ะเข่งละห้าสิบโลอ่ะ
วันละสิบเข่ง หน้าร้านนะหน้าร้านนะ
เออ
ดาราครับทำสองกะแต่ว่าถ้าช่วงไหนถ้าเรามี
สองกะ
ใช่ของผมกะจากเช้าถึงบ่ายมีช่วงนึงก็มีบ่าย ช่วงนี้จะมีบ่ายถึงเย็นค่ำคืนเที่ยงคืนครับใช้
อ๋อตอนกลางคืนอีก
อืม
บริการ
อ่ะถ้าเกิดใครอยากมาก็คือง่ายๆก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละจริง
น้องไหนได้ไหม
ผมเคยไปกินข้าวมันไก่ยี่สิบสี่ชั่วโมงประตูน้ำอ่ะ
เออ
เหมือนกัน
ตรงหน้าไอ้นี่ฮะ
เออ
หน้าห้างอะไรวะเออ
หน้า ใช่ใช่หน้าห้างหนึ่ง
นะ โอ้โห
ปกติผมเองแต่ข้าวมันไก่ยี่สิบสี่ชั่วโมงขาย
นี่ขายทุเรียนยี่สิบสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวไม่บอกทุกตอนนี้
ขายทุเรียนยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ไม่มีพัก วิธีเลือกก็รู้แล้วใช่ไหมเทคนิคก็รู้แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
ถามได้หมดครับ
ทำได้หมดเลยเออ
ผมบอกหมด
ผมบอกว่า
เพราะการทำทุเรียนเนี่ย มันทำได้ทุกคน แต่ไม่เหมือนกัน คนเท่ากันแต่ไม่เท่ากันครับ
ไม่ไม่ห่วงวิชา
ประสบการณ์ไง
อ่า
ไม่ไม่ ถ้าใจคุณได้คุณก็อยู่ได้นาน
อ๋อไม่
มันแล้วแต่ใจคนครับ
ไม่ไม่ไม่
อ่า
เราไม่เอาเปรียบเราไม่แบบ
ก็ดูครับแล้วแต่ครับมันมันไม่ต้องสอนกันพวกนี้เพราะบางคนสอนไปพูดไปเขาเข้าใจเขาเขาก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม
จะพูดให้ตายเพราะเขานิสัยอย่างนั้น
ครับ
นี่เรื่องจริงครับคนเราไม่เหมือนถูกไหมฮะ
อ๋อ ครับ
ถูก
ถูกถูกถูก
อ่าจริงๆเขาจะสอนให้ตายเขาก็ไม่เชื่อเถอะเพราะ
ใช่ใช่
อืม
ความโลภกิเลสแต่ละคนไม่เท่ากัน
เพราะว่า
ครับผม
เพราะว่าเหมือนกับผมอะ ที่ที่คุยกับเขาคุยกับลูกค้า
อืม
ก็ว่าคุยปกตินะแต่เขาคิดว่าผมแบบไม่ปกติ
ใช่ใช่ประมาณนะครับคนเราไม่เหมือนกันความคิด
<chuckles>
<laughs> ใช่
เพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันแน่นอน
อืม
อ่า
แต่ทำได้เหมือนกันหมด
ทำได้เหมือนกันหาได้เหมือนกัน
เท่าคนเท่ากันแต่ไม่เท่ากันครับเอาไปลองดู
ครับ อืม นะโอเค
ถ้าเราอยู่ได้ดูถึงเที่ยงเลยนะเนี่ยก็ถ่ายผ่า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 
ใช่
ถ่ายทั้งวันก็ได้ครับผมก็แกะทั้งวันครับส่งออเดอร์ทั้งวันครับมาครับ นี่เรื่องจริงครับส่งทั้งวันเลยฮะ
อันนี้ยังกับลูกลูกเต้าลูกท้อลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันไม่มีตรงนี้ครับ